คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขชุดสองตัวบนสิบหกประตู สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้ผมจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นคลิปเลขเด่นปักหลักสิบบน สี่ตัวมาหนึ่งตัว เข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกัน ส่วนที่สองก็จะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบน สี่ตัวมาหนึ่งตัว เข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนที่สามผมก็จะจับ เลขเด่นปักหลักสิบ สิบบนเข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับ เราก็จะได้เลขชุดสองตัวบนสิบหกประตู เข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากส่วนแรกจะเป็นเลขเด่นปักหลักสิบบน เข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่สองบวกกันสองครั้ง บวกได้แถวที่สี่ บวกได้แถวที่สิบเอ็ด บวกได้แถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกได้หนึ่งก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนตัวที่หนึ่ง บวกได้สองก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกได้สี่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม บวกได้หก ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สี่ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกหก หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกหกออกหนึ่งหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกหก ด้วยเลขเด่นปักหลักสิบบนคือเลขศูนย์เลขหนึ่ง เลขสามและเลขห้า เลขท้ายสองตัวบนงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ออกหนึ่งเจ็ดก็เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าเป็นงวดที่สองติดต่อกัน งวดที่สามก็เข้าเลขห้าผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คดูนะครับ งวดที่เก้าก็เข้าเลขเจ็ด มาถึงงวดที่สิบงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยนะครับที่ออกสองตัวบนเจ็ดสอง สูตรนี้เราได้เลขเด่นเด่นปักหลักสิบบนคือเลขหก เลขเจ็ด เลขเก้าและเลขหนึ่ง ก็เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าปักหลักสิบบนเป็นงวดที่สิบติดต่อกันเอามาดูกันนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบหกมิถุนายนปีหกหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบห้าบวกสี่เป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ยี่สิบห้าบวกหกเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนงวดนี้ได้แก่เลขหนึ่ง เลขหกเลขเจ็ดและเลขเก้านะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่สองก็คือเลขเด่นปักหลักหน่วยบนเข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่สามบวกกันสองครั้งบวกด้วยแถวที่หก บวกด้วยแถวที่สิบเก้าและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยหนึ่งก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่หนึ่ง บวกด้วยสามก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่สอง บวกที่สี่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม บวกด้วยเจ็ดก็จะได้เลขเด่นตัวที่สี่ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกหก สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ออกหนึ่งหนึ่ง ก็เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนคือเลขเจ็ด เก้า ศูนย์ สามเลขท้ายสองตัวบนออกหนึ่งเจ็ดก็เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าเป็นงวดที่สอง งวดที่สามก็เข้าเลขสอง เพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะครับลองไปบวกดูนะครับ เช็คผลมาถึงงวดที่สิบแล้วนะครับคืองวดล่าสุดที่ผ่านมาวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยนะครับที่ออกสองตัวบนเจ็ดสองสูตรนี้ได้เลขเด่นคือสอง สี่ ห้า แปด ก็เข้าเลขสองนะครับเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่สิบติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะเลขเด่นปักหลักหน่วยบน งวดที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวด ล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ สิบสามบวกสามเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ดังนั้นสูตรนี้จะเลขเด่นปักหลักหน่วยบนงวดนี้ได้แก่เลขศูนย์เลขสี่เลขหกเลขเจ็ดนะครับ ต่อไปผมก็จะมาจับเลขเด่นปักหลักสิบบนเข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับที่ได้ทั้งส่วนแรกแล้วก็ส่วนที่สองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ หก สี่ หก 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก และ เก้า เจ็ด นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขชุด สอง ตัวบน ยี่สิบห้า ประตูนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ปี หกหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกหก หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ